สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะมาติดตามภารกิจกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมออกให้บริการแก่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคซึ่งประกอบด้วยฉีดวัคซีนถ่ายพยาธิและยาบำรุงให้กับโคสายพันธุ์บรามันจำนวนสามตัวของนายบาหลีสง่าให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลปรับปรุงสายพันธุ์โคอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพโดยผลการปฏิบัติงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยณบ้านเลขที่ห้าหมู่แปดตำบลละงูอำเภอละงูจังหวัดสตูลและนี่คือภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจบข่าวสุปริยาสุวรรณชื่นอ่าน